สวัสดีค่ะสามแซ่บยำมะม่วงปูม้านะคะ ตัวนี้เปิดมาได้ สี่ ปีแล้วค่ะ ที่มาของสามแซ่บก็คือ สาม คนพี่น้องทำกันเองนะคะทำไมถึงชื่อสามแซ่บก็ดูจากแม่ค้าเอานะคะ ว่าแซ่บหรือเปล่า ก่อนที่จะมาเป็นร้านสามแซ่บก็คือตีฟเฟิร์นตูนะคะ ก็เป็นพนักงานทั่วไปแล้วพอดีทราบว่าตลาดจะทำการเปิด แล้วเราอะค่ะเป็นคนที่ชื่นชอบในการค้าขาย บวกกับเราเป็นคนชอบทานยำเราก็เลยเอาไอเดียตรงนี้มาทำร้าน จุดเด่นของร้านสามแซ่บก็ต้องเป็นปูม้าเลยนะคะ ปูม้าของเราจะขายดีเป็นอันดับหนึ่งของทางร้านเลยอะค่ะ ปูม้าของเราขึ้นชื่อเลยในเรื่องของความสด เนื้อของปูจะมีความหวานไม่คาวนะคะ วันหนึ่งจากที่เคยขายมาก็วันหนึ่งประมาณ สี่สิบ โลอะค่ะ สองร้อยถึงสามร้อย ตัวค่ะ ยอดขายของเราที่ขายได้ต่อวันประมาณ ห้าร้อย ออเดอร์ขึ้นค่ะ feedback ดีมากเลยค่ะ ก็คือทุกวันนี้ถึงแม้จะมีโควิดทางร้านก็ไม่ค่อยมีผลกระทบเท่าไหร่ อาจจะด้วยเรามีฐานลูกค้าเก่าอยู่แล้ว แล้วลูกค้าอาจจะชื่นชอบในรสชาติของเรา ซึ่งของเราจะกลมกล่อมก็คือมีรสชาติทั้งเผ็ดเปรี้ยวหวาน ซึ่งอาจจะถูกปากลูกค้าด้วย สำหรับร้านสามแซ่บยำมะม่วงปูมาอยากให้ทุกๆท่านเข้ามาลองชิมดูว่าแซ่บสมชื่อหรือเปล่าของทางร้านเราอะค่ะ สามารถ request ได้เลยว่าลูกค้าชอบทานรสชาติจัดจ้านแบบไหนทางร้านสามารถจัดให้ได้แน่นอนสำหรับทุกๆท่านนะคะ ที่อยากจะทำร้านแบบสามแซ่บแบบนี้ค่ะ ทุกท่านสามารถทำได้ถ้าเราทำในสิ่งที่เราชอบ อย่างติ๊บอะค่ะติ๊บชอบในเรื่องของการทานยำติ๊บก็จะเอาตรงในส่วนนี้ค่ะ มาทำเป็นอาชีพของเรา แล้วเราจะทำมันได้ดีอะค่ะ
สำหรับท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบและสนใจในเรื่องราวของธุรกิจ สามารถเข้าไปอ่านบทความเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaifranchisecenter ดอท คอม
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ